เทคนิคการแทงสำคัญที่สุด บางทีเข้าไปเล่นเนี่ยเล่นยังไงไม่ให้งานแตกใช่ไหมถ้าเกิดคนแทงไม่เป็นเนี่ย แต่ถ้าเกิดแทงสวยๆพกตังมาแสนหนึ่งเนี่ย อาจจะเสียสองแสนได้
เออพี่บอยแล้วผมถามอย่างนี้นึง ทำไมลูกค้าชอบมารอเจอพี่เวลาลูกค้ามาหน้าร้านอ่ะผมอยู่ไม่ไม่ค่อยมีเลย
ไม่เวลาลูกค้ามาบางทีเขาโทรนัดกับพี่ก่อนแล้วเออว่าพี่อยู่ไม่อยู่บางทีพี่ไม่อยู่เขาไม่ไม่ค่อยอยากเข้ามา
อ่า
คือมาหาพี่เนี่ยบางทีเขาได้รับคำแนะนำไหมวิธีการเล่นเทคนิคการเล่นบางทีพี่ก็ได้รับคำแนะนำจากลูกค้าบางทีลูกค้าก็ได้รับคำแนะนำจากพี่เออไปเล่น เหมือนอย่างเช่นพวกงานพวกตัวแปะเนี่ยบางทีเข้าไปเล่นเนี่ยเล่นยังไงไม่ให้งานแตกใช่ไหมงานแตกเนี่ยภาษาเล่นคือภาษาคนเล่นคือเขาจับได้นะเล่นยังไงไม่ให้งานแตก
อืม
ก็จะมีสอนวิธีแยบดูยังไงดูเจ้ามือยังไงว่าผ่านไม่ผ่านดูเจ้ามือคนไหนว่าน่าเล่นหรือไม่น่าเล่นใช่ไหม อ่าเหมือนพวกตัวแปะอย่างงานฝาจอแบบเนี้ย
อ๋อ
วางงานได้
อันนี้ฝาจอพี่
อ่าอันนี้ฝาจอพี่กำลังทำส่งให้เขาอยู่ อ่า อันนี้วางวางงานได้เหมือนฝาจอไปเนี้ยวางงานให้ลูกค้าเออวางงานเจ้ามือได้เจ้ามือชอบมาเขย่าที่บ้านเราไม่พกถ้วยพกฝามาพกแต่ลูกมา เข้ามาปุ๊บก็เสร็จเลยทีนี้เขาก็ทำฝานี้ไปซ้อนไว้ใช่ไหมพอไปซ้อนปุ๊บ เทคนิคการแทงสำคัญที่สุด เราจะเล่นได้เยอะไม่ได้เยอะไม่ใช่ว่าอ่าพอเขย่ามาปั้งแบบเนี้ยอ่าเข้าไปถึงสามสิบนาทีแรกเราเล่นกับเขาเลยวัดดวงไป
อ่า
ยาวๆเลย
อืม
สามสิบนาทีแรกเล่นกับเขาวัดดวงไปยาวก็เล่นเปิดละพันแปดสองพันให้อยู่ราคานี้อ่าหรือถ้าเกิดเล่นมากกว่านั้นก็ต้องให้อยู่ราคาประมาณเท่าเดิมอาจจะเล่น
อ่า
สี่พัน ก็เล่น สี่พัน ก็เล่นทุกเปิดอย่างนั้นถ้าเกิดอ่าสมมติว่าเราเล่น สองพัน แล้วกันก็พันแปด สองพัน เล่นอย่างนี้ทุกเปิดให้เจ้ากินบ้างเรากินบ้างเล่นวัดดวงเลย อ่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งใช่ไหมเราต้องการแล้วจะเอางานแล้วสัก สามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงนึงต้องการจะเอางานแล้วเจ้ามือเขย่ามาปึ้งปึ้งปึ้งแบบนี้อ่าแล้วก็มากดดูจอฝาจอเนี่ยใครก็เล่นได้คือกดรีโมทมาปั้ง
อืม
แบบนี้เห็นไหม
อ่า
มันก็เห็นแบบนี้เลย
ห้าหกสาม
หกห้าสาม
อ่า
ถ้าเกิดคนแทงไม่เป็นเนี่ยอ่าสมมติเจ้ามือพกตังมาแสนหนึ่ง คนแทงไม่เป็นใช่ไหมไฮโลเห็นหกห้าสามเปิดเนี้ย มันโต๊ดก่อนเลยโต๊ดหกสูงเต็งหกโต๊ดหกห้า
อ่า
แถมมาโต๊ดยาวด้วยหกห้าสาม อ่าแล้วคนอื่นโต๊ดรอบนอกมันยักเข้ามาโต๊ดหกสูงหมด เปิดมาไฮโลเป็นหกห้าสามแบบเนี้ยเจ้ามือคนไหนเขาจะสู้
อืม
ใช่ไหม
อ่าถ้าเกิดเป็นเปิดนี้พี่พี่บอยแทงอะไรอ่ะอย่างเปิดนี้
อ่ะ อ่ะ ยังเปิดเนี้ยพี่ว่าเต็งหกโต๊ดหกสูงโต๊ดหกสี่โต๊ดหกห้าแค่นั้นพอแต่เล่นไม่เยอะนะก็เล่นในระยะราคาพันแปดไม่ใช่ว่ากำตังจนเหนียวแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้วกำตังจนเหนียวไม่แทงสักทีแทงเปิดสี่สิบแปดสิบเปิดนี้มากดหกห้าสามพันกว่าบาทเลย เจ้ามือ เปิดออกมาเจ้ามือก็ไม่อยากสู้ใช่ไหม
เออมันมีอะไรวะ
อ่าใช่มันก็ต้องคิดอ่ะ
ใช่ไหม
บางทีมันพกตังมาเจ้ามือพกตังมาแสนหนึ่งแบบเนี้ย มาเจอเปิดหกห้าสามเมื่อกี้มันก็อยากเลิกแล้วยอมเสียสี่ห้าพันจ่ายเปิดนี้มันก็กลับแล้ว แต่ถ้าเกิดแทงสวยๆพกตังมาแสนหนึ่งเนี่ย อาจจะเสียสองแสนได้
อ๋อ
ถ้าเกิดเล่นสวยๆนะเหมือนจะสู้ได้
คือ เออคือเล่นให้มันคาใจว่างั้นเถอะ
อ่า ใช่เหมือนจะสู้ได้เนี่ยเหมือนแบบเนี้ย
อ่า
ไฮโลหกหกสามใช่ไหม
พี่บอยแทงเลยเปิดเนี้ยหกหก
อ่าก็เต็งหกโต๊ดหกสูงธรรมดาหกสามไม่ต้องไปโต๊ดมันโหดร้ายเกินเต็งหกโต๊ดหกสูงโต๊ดหกห้าปล่อยให้กินหกห้าหกสี่ไปไปจ่ายหกสูงกับเต็งหก
ก็คือยังไงเรา
อ่าแค่นี้เจ้ามือก็ช้ำแล้ว
ก็คือยังไงสรุปยอดมาแล้วคือเราเป็นเป็นต่อแน่
อ่า ใช่ ใช่ไม่ไม่ต้องไปโต๊ะสองตัวเยอะอ่าถ้าเกิดไฮโลออกแบบเนี้ย อ่าห้าสามสองเนี่ย
อ่าถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปแทงยังไง
อ่าอย่าง บางบางคนทั่วไปก็โต๊ดห้าสองห้าสามเต็งห้าไว้แค่นั้นแหละเออถ้าเกิดคนแทงไม่เป็นนะแทงแบบนี้ไม่ได้ตังค์หรอกได้แค่เปิดนั้นแหละแต่ถ้าเกิดแทงเป็นนะคนแทงเป็นเขาเต็งต่ำโต๊ะเหี่ยวต่ำโต๊ะสามต่ำพอจบ
อ่า
ปล่อยให้กินเหี่ยวต่ำ แล้วมาใช้สามต่ำแล้วก็เต็งต่ำเบอร์ห้าเราไม่ต้องไปสนใจ
อืม อ่า โอ
อันนี้ก็
้
เจ้ามือก็ช้ำพอแล้ว
อ่า
แล้วทีนี้เราต้องแทงหน้าเสือให้สม่ำเสมอทุกเปิดเหมือนกับแทงพันแปดสองพันเราก็ต้องแทงพันแปดสองพันจะได้จะเสียก็ให้แทงพันแปดสองพันอยู่แบบนี้ไม่ใช่ว่าตาได้เนี่ยมากักตัวสี่พัน
อืม
อ่าตาที่จะเสียให้เจ้ามือมาแทงตัวสองร้อยสี่ร้อยแบบนี้เจ้ามือเขากินข้าว
อ่า
เขากินข้าว ต้องไอ้นี่ด้วยไม่ใช่ว่าจะไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าเล่นบางทีไปเล่นงานแตกงานอะไรแบบเนี้ยทำไมถึงแตกไปแทงสามตัวตรงแบบนั้นเขาก็สงสัยแล้วเฮ้ยมึงอะไรวะจานใครถ้วยฝาใครเขาต้องสงสัยนะ
นะครับ อ่า
แต่ถ้าเกิดแทงสวยยื้อไปยื้อมาแบบเนี้ยมันก็เจ้ามือเสียซึมอ่ะ เจ้ามือเสียซึมมันก็มีกำลังใจที่จะเสีย
อ่านี่นะครับก็กำลังทำของให้ลูกค้านะครับ ก็ผมก็เลยมีโอกาสได้มาคุยพูดคุยนะครับก็มีลูกค้าคนนึงแหละก็ทักมาบอกว่าพี่ผมได้ฝาจอได้สกิดไปนู่นนี่นั่นผมจะไปแทงหน้าเสือยังไงให้สวยบางคนไปแทงแบบ แทงแบบบื้อๆนะครับมันก็เล่นไม่ได้ยาวๆแต่อย่างถ้าเกิดได้มาคุยกับพี่บอยเราจะไปแทงยังไง
ใช่เพราะเพราะของพี่เนี่ยเป็นคนเล่นจริงแต่ก่อนเป็นคนเดินเล่นเลยเป็นคนเดินเล่นอ่าพี่เพิ่งเพิ่งมาทำประมาณสองสามปีนี่เองเป็นช่างแต่ก่อนพี่ก็เดินเล่นเดินอะไร
อ่า พี่เพิ่งมาเป็นช่างตั้งแต่กี่ปีนะ
พี่เลยรู้เทคนิคพวกนี้
หรอ
บางทีเทคนิคการเปิดแทงแบบนี้ลูกค้ามาหาพี่เพราะบางทีมานั่งคุยพี่ก็สอนเออเปิดแทงแบบนี้นะพี่เออใส่น้ำยาอะไรแบบนี้นะพี่อ่า
คนที่เข้าใจคำว่าเปิดแทงเนี่ยเปิดหยาบๆเลยนะ
ใช่ไม่ใช่ไปเปิดแบบนี้นะพี่ ไม่ใช่ไปเปิดแบบนี้นะมันก็ต้องต้องมีเทคนิคอะไรแบบนี้
เออ มันมีทรงนะครับ
บางทีเขามานั่งคุยกันเราก็ เหมือนสอนให้เขาอะไรแบบเนี้ยนั่งคุยกันบางทีก็เป็นพวกกันอะไรแบบนี้ อืมลูกค้าเลยชอบมานั่งคุยกับพี่
ครับ นะครับโอเคครับสำหรับใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ใต้เมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับช่างบอยพระรามสองก็มีอะไรก็เข้ามาถามกันได้สำหรับอุปกรณ์ไฮโลไพ่การพนันทุกชนิดนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามช่องช่างบอยด้วยนะครับ